ก็ เราวันนี้เราขุด5ตอก่อนเนาะเราจะไปชำลงกระถางดำ เบอร์ใหญ่เนาะ แต่ว่ามีออเดอร์ตอสด1ต้นใช่ไหม1ต้นก็น่าจะเป็นเอาต้นนี้ให้เนาะ ก็คือ ความยากของการขุดไผ่บงหวานเบอร์9นี่ก็คือ มันจะลึกมากทุกคน ดูเง่าเขานี่ ก็คือเขาจะแทงหน่อลึกใช่ไหมแทงหน่อลงไปลึกแล้วเพื่อที่จะขึ้นมาเขาถึงสามารถที่จะออกหน่อห่างกอได้นะทุกคนแต่มันจะต่างกันเลยกับเบอร์3เบอร์3จะขุดง่ายกว่ามาก เพราะแต่ละตอเบอร์3นี่คือตอกแยกตอกแยกออกได้ง่ายๆเลยเพราะ โคนหน่อเขาจะอยู่ข้างบนใช่ไหมอยู่ข้างบนแล้วแบบ มันจะเห็นง่ายแต่ตัวเนี้ยเราต้องขุดหลุมเหมือนขุดล้อมลงไปก่อน เพื่อที่จะให้เจอเง่าเนี่ยมันลึกนะทุกคนถ้าเท่านี้คือถือว่าลึกปกติถ้าเบอร์3ก็จะอยู่บนนี้เนาะ เนี่ยเง่าจะอยู่ข้างบนนี้เลยก็คือเราสามารถเสียบนี่ได้เลยแต่เบอร์9มันไม่ได้ทุกคนเห็นไหมยิ่งออกหน่อมาห่างกอเท่าไหร่ยิ่งลงลึกเท่านั้นเนี่ยความลึกดู ลงไปแล้วขึ้นมา เราต้องขุดล้อมลงไปก่อนแล้วก็ตอกมันยากนะสำหรับนี่แหละความต่างก็คือเขาจะออกหน่อลึกกว่าแล้วก็ห่างกอออกมา มันก็ทำให้ขุดยากลงไปอีกแต่ละตอเผื่อจะได้เนาะ ถือว่าเป็นงานหินเลยเกือบเที่ยงได้5ต้นนี่แหละ ประมาณนั้นทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็จะอัปเดตให้ดูเนาะว่าชำแบบไหน ต้นสำหรับต้นชำเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเนาะแต่ว่าสำหรับ งานตอสดนี้ทุกคนนี่ ตอละ500 บาทรวมส่งนะถ้าใครสนใจ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9ก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ทุกคน